ครับวันนี้ก็มีฟิกเกอร์บริชเทพมรณะนะครับ น้ำหนักน้ำหนักก็เยอะอยู่นะครับ น้ำหนักแบบ ยางตันๆแค่ตรง ตรงประมาณนี้ครับ ควันเนี่ย ผมซื้อมาจากคลองถมตัวละยี่สิบบาท หนักอยู่ รายละเอียดดีครับรายดูหน้าไปโดนอะไรมาครับ เอาแบบเอาแบบสะเทือนใจครับเอาแบบท้ากันเท่ากัน เงาของแท้ครับ ถอดได้
เออ โดนลุงยิง
ฮะ อะไร โอ้เอาก็ซื้อได้แล้วโดนยกยิง เออ สวยครับสวยหาหายากมีอีกตัวนึง ลาซาด้า ร้อยห้าสิบ